สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ
เรามาทำแป้งตัวกันค่ะมี M U มี N A Y U ค่ะ
โอเค เรามาดูส่วนผสมกันนะคะ อันนี้จะเป็นแป้งค่ะ แป้งสาลี อันนี้จะเป็นเกลือค่ะ อันนี้เป็นครีมออฟทา น้ำมันพืช แล้วก็สีต่างๆนะคะ วันนี้เราจะมาทำแป้งโด สีเหลืองกับสีเขียว แล้วก็สีน้ำตาลอีกนิดนึง เพราะว่าเราจะมาประกอบเป็นบานาน่าค่ะ
ด้วย
มาลงมือกันทำเลยนะคะ อ่าให้น้องมิวทำอ่ะเกลือใส่ลงไปค่ะเทลงไปเลยค่ะ อืม อ่าครีมออฟทานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำมันพืช ต่อไปนวดให้เข้ากัน ต่อไปเราจะค่อยๆทยอยเทน้ำทีละนิดนะคะ แล้วก็นวดไป อืม ค่อยๆค่อยๆใส่น้ำ
เหนียว
เหนียว
ไม่
ว้าว
แล้วก็อยู่สีด้วยค่ะ
ชุมชีเพิ่งขานวดให้มันให้แป้งมันเข้ากันก่อน พอเรานวดเสร็จแล้วแล้วนะคะ เราจะได้แป้งโดมาก้อนหนึ่งเป็นสีอะไรคะเนี่ย สีน้องว่าสีอะไร
เลมอน
ไม่ไม่สีสีแป้งแป้งโดสี
ไป
เออ เราจะเอาแบ่งเป็นสักเป็นสามสีนะคะ สีเหลืองใช้เยอะสุดนะคะ แล้วสีเขียว เป็นนี่สีเอาไว้สีดำเอาสีเหลืองเยอะๆนะคะจิ๊บจิ๊บจิ๊บเราจะเอาสีเหลืองก่อนนะคะ สีเหลืองน้ำดาวเก็บไว้ก่อนดู อีกสีมันมาฉานกัน นี่คะ เราทำสีเหลืองก่อนนะคะ หยอดสีผสมอาหารลงไป ค่อยๆหยอดนะคะ แล้วก็เราก็นวด
เออชอบเลย
เอาชุ่มเลย จำได้ว่ามันเป็นเสร็จแล้วค่ะ เราได้แป้งโดสามสี มีสีอะไรบ้างคะ สรุปสิคะ มีสี
เหลืองเขียวดำ
เออเราจะมาประกอบเป็น
เป็นนี่แน่
บัว ใช่บานาน่า ไปเราจะมาประกอบ กล้วยใส่หวีนะคะ กล้วยใส่หวี เราจะดามกล้วยใส่กล้วย กล้วยใส่หวี อุ๊ย อุ๊ย